ใคร
ข้าวกันกินไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้ กินแล้วรากออกหมดเลย
ไม่ได้เดี๋ยวว่ากินไม่ได้
ปลื้อกินไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
อะไรกันกวนนะ ไรไร โอ้กินข้าวกินไม่ได้
กินไม่ได้ มาในงานนะมาพบลูกเครือหลังเพไม่มีกุ้งเลย เหนื่อยตายแล้ว แม่ปูเนอร์ไปปูเนอร์
ใช่
ลูกเครือก็ไม่ใช่กว้านใช่ตังหน่วย เธอโลกคนแกล้งไหนนั่ง
ใช่
ตักให้เหนื่อยไงพอเหนื่อยว่าเคยว่าโลอ่ะ จึงเหนื่อยมาเบลอไม่เหนื่อยกินนะเหนื่อยชิมแหละก้อนแหละ
นั่น
พอหน่วยจิ้มเลียเลียเลียนี่ว่าพลื้อมันเค็มเค็มมันแป๊ดแป๊ดหลอกว่าโลจึงงอนนู้ว่าโจรรอยแกงวะ สัตว์ก็ไปดังหน่วยเลยแป๊ดเดี๋ยวไม่อยู่
อะไรแกนกตัก บ้าพอแล้วอ่ะใช่ไหมกินไอ้อื่นอ่ะ
กินไอ้ได้หน่วยไม่รู้ก็พอเรา น้ำมูดูเค็มไม่ได้กินเรือ
อย่าเล่นนะฮะหนามูดูมาเตะเบตุง กันว่าไม่ร้อยไประเบิดเนาะ
ร้อยอะไรน่ากินนี่ว่าไม่ได้เค็ม
อ๋อ กล้าตายกันแหละเปรตนี่ คนบ้าอย่างกลัวตายเลย อยู่นี่เรายินดีดูแลใครอยู่นะ ไปหาหมอเลยยัง
ไปหาแล้ว
ไปหาที่ไหน
ไปที่โรงพักมั้ง ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนู่นแหละ
ไปโรงพยาบาลไหน
ไปโรงพยาบาลยันนะ นี่ไปหนังรอหมอตั้งแต่หัวเช้านู่นแต่ยังไม่พบหมอ มีแต่คนกวาดหญ้าอยู่คนหนึ่งเลยถามมาหมออยู่ไหน จึงแกบอกว่าโรงพยาบาลเนียนโรงพยาบาลหลวง แกว่าต้องสนองนโยบายรัฐบาล
ใช่
ประชาชนต้องมาก่อน
แล้วหมอ
หมอมาหัวค่ำนู่นแหละ
แหมเปรตตกตายโหงนะ แหมอัดสีที่ก็กองในติดร่างกัน บ้าเลย โอ้ได้พบหมอไหม
ที่พบหมอ
แล้วหมอให้ยาเลยยัง
ให้ หมอให้ยาน้ำมาขวดหนึ่งแกว่าให้กินวันละ2 เม็ด
เอาลงเอา น่าได้ให้ แกว่ากินป่าเลย
แกบอกว่ากินก่อนข้าวแล้วอาหาร
เฮ้ยก่อนข้าวหลังอาหาร ยังไม่ให้ตี
ไม่ให้ยิงกินก็ไปยิงเจ็บเขาเหลือย เจ็บพุง
เจ็บพุง
เจ็บพุงอยู่ขึ้นเดินไม่ไหว นี่ เลือดออกทางตีนเต็มหมด
จอย
เปลืองขวดบาทกัน
เมาตีลาโลกตัก อย่าไปพ้นกันละ ไปอาโมเลว
เปียแล้วไม่ให้ จึงหนุ่ยใจแรกแกไปซื้อยาที่ร้านขาย ซื้อยาขี้ข้ามาขวดหนึ่ง
ยาไรขี้กา
ยาทานนั่นแหละ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องเลยพืชโลก
กินยาทานได้ไหม
กินยาทานก็ไม่ให้ ปีห้าหม้อบานดิ้งหม้อบานก็ให้ยาล็อกตู้มา
ไอ้เลย
ลูกร้อน
เด็กแค่ไหนที่ไหน แต่แล้วล่ะกูเลย นี่ปลือโจจะเลวไหมนี่นายลำไยนี่ มันปลือโจจะเลวนายพูนบาปนแล้ว แคว้นปลาไหวมั่งที่ลั่งไม่บาแรง ฮันวันก่อนพอล่วงนุ่งไว้ปลาไหวองหนึ่งแล้ว ฮัน พอล่วงจื้นในปลาแคว้นไหวองหนึ่งว่าลูกล้านได้กลุ่มกลองลูกล้าน มึงปลาไปไหนแล้วปลา
นุยโยนใหญ่แล้ว
อย่าโยนจะใจ
เด็กวันที่ไม่ระโนนั่นเอง ที่ว่าเขาแค่รถไปปนกันได้จิ้นดึงเอาเขียนว่าเขาอำเภอทิ้งพระ
เอาลงเอา ใช่
นี่ว่าเขาไม่ให้วันไปแหละ
ป้าคนแล้วหัวรู้แล้ว
ที่นี่ไม่รู้ว่าที่ว่าที่นี่ยังแม่ เขาเขียนอะไรนี่ทำเรื่อง